สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องความเป็นคู่ปรับที่เข้มข้นที่สุดคู่หนึ่งในโลกฟุตบอลเลยนะครับ ก็คือศึกแดงเดือดระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ค่ะ คู่เดือดตลอดกาลจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ คือข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยมันชี้ชัดเลยว่าเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องในสนาม
อืม
แต่มันมีอะไรที่แบบลึกกว่านั้นเยอะ
ค่ะ มีเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องเศรษฐกิจเข้ามาเกี่ยวด้วยเยอะเลย
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะขุดคุยให้ถึงแก่นเลยว่าทำไมสองทีมนี้ถึงได้เป็นอริกันขนาดนี้ เอาล่ะครับ มา มาขยายความเรื่องนี้กัน ต้องย้อนไปไกลเหมือนกันนะครับ ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนู่นเลย
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นนี่แมนเชสเตอร์คือศูนย์กลางทอผ้าเลย ฝ้ายนี่สำคัญมาก
ค่ะ เป็น Cottonopolis เลยนะคะตอนนั้น
ส่วนลิเวอร์พูลก็เป็นเมืองท่าใหญ่ เป็นประตูนำเข้าวัตถุดิบ
รวมถึงนำเข้าฝ้ายให้แมนเชสเตอร์ด้วย
ใช่ครับ สองเมืองนี้ก็อยู่ไม่ไกลกันเลยนะ แค่ราวๆ สามสิบห้า ไมล์
ค่ะ แต่จุดเริ่มต้นความตึงเครียดเนี่ยมันมาจากเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะช่วงเอ่อทศวรรษ พันแปดร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีอะครับ
ใช่ค่ะ เศรษฐกิจมันฝืดเคือง แล้วพ่อค้าในแมนเชสเตอร์เขาก็รู้สึกว่าค่าธรรมเนียมท่าเรือลิเวอร์พูลนี่มันแพง แพงเกินไป
เหมือนโดนเอาเปรียบว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ มันเริ่มมีความรู้สึกขุ่นเคือง ไม่พอใจกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
แล้วอะไรครับ อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เรื่องเศรษฐกิจนี่มันเอ่อมันระเบิดออกมา
จุดแตกหักจริง ๆ ก็น่าจะเป็นการตัดสินใจสร้างคลองเดินเรือสมุทรแมนเชสเตอร์ หรือ Manchester Ship Canal อะค่ะ
อ่า คลองนี่เอง
ค่ะ เปิดใช้ปี พันแปดร้อยเก้าสิบสี่ อันนี้คือแมนเชสเตอร์ทุ่มทุนมหาศาลเลยนะคะ เพื่อ
เพื่อให้เรือสินค้าเข้ามาได้เลยไม่ต้องผ่านลิเวอร์พูล
ถูกต้องค่ะ ให้เรือเข้ามาเทียบท่าที่แมนเชสเตอร์ได้โดยตรงเลย ไม่ต้องง้อลิเวอร์พูลอีกต่อไป
โห ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจจริง ๆ แล้วพอมีคลองนี้ปุ๊บลิเวอร์พูลเป็นไงครับ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือผลกระทบมันรุนแรงมากค่ะ เลย ความขมขื่นความรู้สึกเป็นศัตรูกันระหว่างคนสองเมืองนี่ มันฝังรากลึกตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะ อันนี้คือก่อนที่ฟุตบอลจะบูมมากๆอีกนะคะ
โอ้โห มันเริ่มมาจากเรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจนี่เอง พอความขัดแย้งตรงนี้มันเข้มข้นมาก มันก็เลยถ่ายทอดมาลงที่สนามฟุตบอลด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ ความเป็นอริทางเศรษฐกิจมันเหมือนไหลเข้ามาในสนามฟุตบอล พอทั้งสองสโมสรเริ่มเก่ง เริ่มประสบความสำเร็จ
ก็เริ่มผลัดกันเป็นใหญ่
ใช่ค่ะ อย่างช่วงยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นี่ลิเวอร์พูลคือครองเลย
ยุค Boot Room ในตำนาน
ค่ะ ปรัชญาการทำทีมการส่งต่อรุ่นสู่รุ่นทำให้กวาดแชมป์ลีกแชมป์ยุโรปเยอะมาก
แต่แล้วยุคสมัยก็เปลี่ยนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กลับมา
อืม
โดยเฉพาะยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน
ใช่ค่ะ พอเข้าสู่ยุค เก้า สิบเอ่อแล้วก็ สองพัน นี่แมนยูไนเต็ดภายใต้เฟอร์กี้ก็คือครองเกาะอังกฤษเลย
พรีเมียร์ลีกนี่กวาดเรียบ
ค่ะ แล้วก็มีแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย ที่สำคัญมาก ๆ ก็คือทริปเปิลแชมป์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห ปีนั้นสุดยอดจริง
มันเหมือนเป็นการประกาศศักดาเลยค่ะว่า พวกเขาก้าวข้ามลิเวอร์พูลไปแล้วในแง่ความสำเร็จยุคใหม่
ๆ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น การผลัดกันเป็นใหญ่แบบเนี้ยมันบอกอะไรเราอะครับ
มันบอกว่าทั้งสองสโมสรคือมหาอำนาจที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในอังกฤษจริง ๆ แบบไม่มีใครยอมใคร
จำนวนถ้วยรางวัลรวมก็ใกล้กันมาก
ใช่ค่ะ ใกล้เคียงกันมาก การที่เคยผลัดกันขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด มันยิ่งตอกย้ำความคิดที่ว่าฉันต้องเหนือกว่าแก ความเป็นคู่แข่งมันเลยยิ่งเข้มข้นดุเดือด ชนิดที่ว่าแพ้ใครก็ได้แต่ห้ามแพ้ทีมนี้เด็ดขาด
แล้วความสำเร็จที่ผลัดกันครองแบบเนี้ยมันยิ่งส่งผลโดยตรงต่อแฟนบอลที่อยู่ใกล้กันแค่นี้ด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ ที่ตั้งที่ใกล้กันมันก็เป็น North West Derby โดยธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ความสำเร็จที่ขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดขนาดเนี้ยทำให้ความเป็นอริระหว่างสองทีมนี้มันเอ่อมันเหนือกว่าดาร์บี้คู่อื่นๆในภูมิภาคไปไกลเลย
ครับ แฟนบอลทั้งสองทีมก็ขึ้นชื่อเรื่องความคลั่งไคล้ทีมอยู่แล้ว
สุดขั้วเลยค่ะ แล้วก็มองอีกฝ่ายเป็นศัตรูตัวฉกาจอันดับหนึ่งเลย การบลัฟการแซวกันนี่คือรุนแรงมาก
ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับ ที่บางทีการล้อเลียนมันเลยเถิดไปถึงเรื่องเศร้าเรื่องโศกนาฏกรรมในอดีต
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องมิวนิกของแมนยูไนเต็ดหรือฮิลส์โบโรของลิเวอร์พูล
มันยิ่งทำให้รอยร้าวมันลึกเข้าไปอีก
อืม เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ทั้งหมดนี้มันสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในท้องถิ่น ศักดิ์ศรีของเมืองด้วยนะคะ มันไม่ใช่แค่เกมฟุตบอล เก้าสิบ นาทีแล้วล่ะ
มันคือการแบกความคาดหวัง แบกตัวตน แบกประวัติศาสตร์ของเมืองเอาไว้
ใช่ค่ะ ทั้งนักเตะทั้งแฟนบอล
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ถ้าให้สรุปง่ายๆ ก็คือศึกแดงเดือดมันซับซ้อนกว่าแค่ผลแพ้ชนะในสนาม
ค่ะ
มันมีรากมาจากประวัติศาสตร์บาดหมางทางเศรษฐกิจ การขับเคี่ยวแย่งชิงความเป็นหนึ่งในโลกฟุตบอล
แล้วก็ความผูกพันอันแรงกล้าของแฟนบอลกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วก็มีข้อคิดที่น่าสนใจทิ้งท้ายนะคะ คือในเมื่อประวัติศาสตร์กับความเป็นท้องถิ่นเนี่ย มันเป็นเชื้อเพลิงสำคัญของความเป็นคู่ปรับนี้มาตลอด
ครับ
แล้วในยุคฟุตบอลโลกกาภิวัตน์ที่เจ้าของสโมสรเป็นต่างชาติ นักเตะก็มาจากทั่วโลก
อืม
มันจะเข้ามาเจือจางหรือเปลี่ยนแปลงแก่นแท้ของความขัดแย้งที่มันหยั่งรากลึกในระดับท้องถิ่นนี้ได้ไหมคะ
น่าคิดนะครับ
หรือว่าสุดท้ายแล้ว บาดแผลและความทรงจำในประวัติศาสตร์ มันก็จะยังคงเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนศึกแดงเดือดต่อไปในอนาคต
อืม เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ